กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเผยผลสำรวจพบ ห้า พฤติกรรมคนไทยการ์ดตกเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังคงระบาดอย่างต่อเนื่อง กรมสนับสนุนบริการสุขภาพโดยกองสุขศึกษาได้ทำการสำรวจการเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยงโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก คน และวันที่ ห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด คน ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ผลการสำรวจพบว่า ห้า พฤติกรรมเสี่ยงโรคโควิด สิบเก้า ของคนไทยที่มีแนวโน้มสูงขึ้น คือ หนึ่ง พฤติกรรมไม่สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ทั้งอยู่ในและนอกบ้านที่มีคนมากกว่า สอง คน มีพฤติกรรมเสี่ยงเพิ่ม สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สอง พฤติกรรมใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ ผ้าเช็ดตัว มีพฤติกรรมเสี่ยงเพิ่ม สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ สาม พฤติกรรมใช้มือสัมผัสหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าที่สวมใส่อยู่ รวมทั้งใบหน้า ตา จมูก ปาก มีพฤติกรรมเสี่ยงเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ พฤติกรรมไม่เว้นระยะห่างจากผู้อื่น อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร มีพฤติกรรมเสี่ยงเพิ่ม หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ ห้า พฤติกรรมกินอาหารร่วมกันกับผู้อื่น หรือไม่ใช้ช้อนกลางส่วนตัว มีพฤติกรรมเสี่ยง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากผลการสำรวจสะท้อนคนไทยการ์ดตก จึงขอให้ทุกคนให้ความสำคัญในการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ทั้งอยู่ในและนอกบ้านที่มีคนมากกว่า สอง คน และปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ